สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ BMW GSR หนึ่งพันสองร้อย นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Limited นะครับ ก็จะเป็นรุ่น BMW GSA R หนึ่งพันสองร้อย นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ สลับกับ สีเทา สำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับของรุ่นนี้ก็ กุญแจจะเป็นแบบ เหมือน keyless นะครับ ไม่มีกุญแจที่เสียบตรงนี้ สำหรับกุญแจที่ใช้ก็จะต้องอยู่ใกล้กับตัวรถนะครับ จะไว้พกกับตัวหรือ ตรงนี้ครับ จะมีช่องใส่ ให้เก็บกุญแจไว้นะครับ เปิดได้ครับ กุญแจก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับ นะครับกุญแจอันนี้เจ้าของรถก็เอาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เก็บไว้เรียบร้อย สำหรับการใช้งานก็กดหนึ่งครั้งครับ หน้าจอก็จะขึ้น แบบนี้ครับ เป็นโลโก้ของ จี เอส นะครับ ก็จะเป็นจอสี นะครับ จอสี มีบอกความเร็ว บอกวัดรอบเครื่อง นะครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็จะ มีโหมด โหมดที่ใช้ในการดูการใช้งานนะครับ อย่างเช่นกดโหมด Road นี่ก็คือใช้วิ่งบนถนนทั่วไป Dynamic Pro นะครับ Enduro ก็คือใช้งานทางด้าน Touring นะครับ นอกจากนี้ก็มีใช้งานสำหรับหน้าฝน นะครับ โหมดพวกนี้นะครับก็คือเป็นการควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์แล้วก็ โช้คนะครับ ให้ทำงานให้เหมาะกับ โหมดที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอกันอีกครั้งนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็น ให้ดูในเรื่องของการตั้งโช้คนะครับ โช้คหลังนะครับ เมื่อกดเมนูเข้าไปแล้วก็สามารถเลือกนะครับ เลือกได้ว่าจะใช้ โปรแกรม โปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องอะไรโช้คก็จะตั้งค่าให้แข็งให้อ่อนตามโหมดที่เราเลือกนะครับสำหรับลึกๆนี้อาจจะยังไม่ได้เจาะลึกนะครับ ด้านขวามือนะครับ max กับ min เป็นรูปโช้คเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่เพราะว่า เราเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ต่อไป นะครับ มาดูเมนูของหน้าจอกันนะครับ เช่นสำหรับจอรุ่นนี้ก็จะเชื่อมต่อ บลูทูธได้ Navigator ได้ นะครับ อย่างในภาพนะครับ ด้านซ้ายมือด้านบน ที่เป็นเลขหกสิบเก้านะครับ ก็คืออุณหภูมิของหม้อน้ำณตอนนี้นะครับ เลขหนึ่งร้อยสี่สิบสองหมายความว่าเติมน้ำมันหนึ่งถังเราสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตร อย่างตอนนี้นะครับ วิ่งได้อีก น้ำมันน่าจะไม่เต็มถังครับ ยังไม่เต็มถัง เหลือได้อีกแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรนะครับ ถัดลงมานะครับ สิบสองจุดสาม วี หมายความว่า แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ในตอนนี้นะครับ เหลือเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้นะครับ พี เอส ไอ ด้านซ้ายกับด้านขวาหมายถึง รถจะ วัดปริมาณลมนะครับ วัดปริมาณลม อัตโนมัติให้เลยนะครับว่า ล้อหน้ากับล้อหลังอุณหภูมิ ปริมาณลมอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับถ้าเห็นว่าอ่อนก็เข้าตามปั๊ม นะครับแล้วก็เติมเติมให้แล้วจะมีคู่มือบอกอยู่นะครับว่าล้อหน้าควรเติมที่เท่าไหร่ล้อหลังควรเติมที่เท่าไหร่ถัดมาด้านบนอันนี้ก็จะเป็นเอเวอเรสต์นะครับวิ่งรวม ระยะทางณตอนนี้นะครับตั้งแต่ถอยตั้งแต่ซื้อรถมาวิ่งไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสอง กิโล นะครับ สามสิบสอง องศานี่ก็เป็นอุณหภูมิภายนอกทั่วไป นะครับ มาดู ด้านซ้ายก็จะเป็นอุปกรณ์อันนี้ก็จะ โอ้เยอะมากนะครับถ้าให้รีวิวในครั้งนี้ก็น่าจะไม่ครบ นะครับตรงนี้ก็เป็น scroll เมาส์เอาไว้สั่งการควบคุมเมนูต่างๆที่อยู่ด้านหน้าจอหน้าจอนะครับ สำหรับค่าตัวของรถรุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณคิดเลขกลมๆคร่าวๆก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับหรือหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะล้อไม่ใช่โซ่นะครับจะเป็นการ ขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับ มีเพลา สำหรับตัวนี้ก็เป็นรุ่นแต่งมาแล้ว เสียงใสๆเพราะๆจาก Akrapovic ครับ แต่วันนี้ไม่ได้ รีวิวเสียงให้ดูนะครับเพราะว่า ค่อนข้างดึกแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการใช้งานค่อนข้างจะ ง่าย นะครับ ใช้งานง่ายเบา เพราะว่าถือว่าเป็นที่สุดของทัวริงแล้วนะครับสำหรับ BMW GSA R หนึ่งพันสองร้อย เป็นที่สุดของทัวริงแล้วนะครับ สำหรับโหมดเมนูอื่นๆนะครับ โหมดเมนูอื่นๆหรือการใช้งานอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะมา ถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจากกันไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ